เราน่าจะเรียนถึงแล้วไหมการเคลื่อนที่ ทฤษฎีก็คือวิชาฟิสิกส์หนึ่งใช่ไหมปฏิบัตินี่เป็นแลบ
กำลังจะเริ่ม
เรียนเพื่อใช่ไหมกำลังจะเริ่มเรียนแสดงว่าเรียนมาบ้างแล้ว
ยัง ยัง
แค่เขียน
ยังไม่ลงเลย
นี่อาทิตย์ที่3 4แล้วนะ
ค่ะมันช้าค่ะเพราะว่า
เพราะเราเรียนแลบ3แสดงว่าเป็นอาทิตย์ที่4
ช่วงแรกๆมันยังแบบมีเรื่องแบบย้ายตึกอะไรไหมคะแกก็เลยไม่ลงรายละเอียดมาก
น่าเป็นห่วงมากเลยนะ สำเนียงสอนฟิสิกส์1ของ EPER นี่ถึงบทที่3แล้วนะ คุณถึงเรื่องอะไรละ ขึ้นการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่พูดถึงการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่คืออะไร คือการเปลี่ยนตำแหน่งถูกไหมเนี่ยสำเนียงเคลื่อนที่อยู่ไหม
เคลื่อนที่ค่ะ
เคลื่อนนะเพราะสำเนียงเปลี่ยนตำแหน่งถูกไหมเพราะฉะนั้นพูดถึงการเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนตำแหน่งแน่นอนมันเปลี่ยนตำแหน่ง
ค่ะ
การเคลื่อนที่ในแนวตรงก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งในแนวเส้นตรงถูกหรือไม่ เมื่อเราเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บมีตัวแปรอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง หนึ่งเปลี่ยนตำแหน่งมีระยะทางในแนวเส้นตรงไหม
อืม
ถูกไหมหรือเราเรียกการกระจัดถูกไหม ระยะทางหรือการกระจัดในแนวเส้นตรงมีหน่วยเป็นอะไรแล้ววัดปริมาณออกมามีหน่วยเป็นอะไร เป็นอะไรคะ
เมตรต่อวินาที
เป็นเมตรใช่ไหมเป็นเมตรนะเราวัดเป็นเมตรนะ สองตัวแปรอะไรมาเกี่ยวข้องเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยเกิดระยะทางแล้วเกิดอะไรอีก เปลี่ยนตำแหน่งนี้ใช้เวลาในการเปลี่ยนไหม มี time ด้วยใช่ไหมเวลาเราวัดเป็นหน่วยอะไรคะ
ใช้ วินาที
วินาที เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เนี่ยใช้ความเร็วไหม
ใช้
velocity มีหน่วยเป็นอะไรความเร็วเราวัดเป็นอะไร
เมตรต่อวินาที
เมตรต่อวินาทีตัวแปรตัวที่สี่สำเนียงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเดียวตลอดไหมเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วเนี่ย
เมตรต่อวินาที
การเปลี่ยนความเร็วเกิดเป็นอะไร
ไม่ ความเร่ง
ความเร่งถูกไหมตัวที่สี่ครบแล้วนะ เอาสี่ตัวนี้ก่อนนะอันอื่นจะเยอะเกินไป แลบเอาแค่สี่ตัว เพราะฉะนั้นตัวแปรสี่ตัวแปรนี้เราต้องรู้จักถูกไหม ความเร่งมีหน่วยเป็นอะไรคะ
วี ซีต้า
ยากแล้วเรียกคนนี้หน้าตาก็วุ่นวายอยู่แล้วยังถามยากเลยยาก หน่วยเป็นอะไรคะความเร่ง
โหหน่วยหน่วย
เมตรต่อวินาทีกำลังสอง
เมตรต่อวินาทีกำลังสองนี่ช้างเผือกไม่เหมือนควายป่า
ลืม อ๋อ
ตอบได้มันเป็นควายป่าหรือช้างเผือก
โดนไปแล้ว
ถ้าเป็นใบไม่ตอบมันก็เป็นควายป่าต่อ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นสี่ตัวแปรนี้แน่นอนเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงก็อย่างสมมติการเคลื่อนที่ขนานกับ อะไรคะ
พื้น
แนวราบใช่ไหมหรือขนานพื้นไปเราเรียกการเคลื่อนที่ตามแนวแกน
อืม
x ถูกไหมคะ กับการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งถูกไหมการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งก็คืออะไรคะ การปล่อยให้ตกวัตถุตกอย่างอิสระภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกเห็นไหมคะ อันนี้เป็นการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงเหมือนกันตามแนวแกน y หรือแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นความเร่งตามแนวดิ่งก็คือความเร่งตามอะไรคะ ตามแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือค่า g นั่นเองถูกไหมค่า g เรามีค่าประมาณเท่าไหร่คะ
สี่
10 หรือ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองถูกไหมคะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้สอนเร็วมากเลยนะเนี่ยเลขตรงไปจบแล้วนะจบแล้วนะ คราวนี้แน่นอนแต่การเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งของเราหรือ projectile เป็นการเคลื่อนที่ทั้งในแนวอะไรคะ แนวราบแล้วก็แนวดิ่งพร้อมๆกันถูกไห
แนวราบ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่แบบ projectile หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าการเคลื่อนที่ในแนวลักษณะวิถีโค้ง ยกตัวอย่างเช่นการเคลื่อนที่ของอะไร โค้งโค้งไม่ใช่สะพานโค้งนะ
ลูกบอล
เตะบอลเตะลูกโด่งใช่ไหม
ได้ไหม ใช่
คุณเหลือทำอะไร
ตีแบดไง
เปตอง กลุ่มนี้ล่ะ
ตีแบดตีแบด
อย่าบอกนะคิดไม่ออกโด่งยังไง
อาจารย์คนนี้ได้ไหม
วิถีโค้งการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งยกตัวอย่างเช่นการเคลื่อนที่ของอะไร ชูตบาสเหรอ
ขนาดบอกให้เขาลบเขาก็ยังไม่ลบอยู่ในกลุ่มนะ
เบสบอล
เขาบอกว่าจะลบอันหนึ่งดู
อันแรก
วอลเลย์บอล กลุ่มนี้ว่าอะไรไหมสิ
แบดมินตันค่ะ
แบดมินตันกลุ่มนี้ล่ะคะ ตะกร้อ
เอา ผู้ใดจะตอบมีคนจะตอบบ่
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวิถีโค้งถูกไหมคะการเตะโด่งโยนโด่งนึกออกไหมตีกอล์ฟได้หมดนึกออกไหมคะ
โยนขวดเออลืม
กระโดดตึกได้ไหม
ได้
กระโดดพุ่งไปอะได้แต่ถ้ากระโดดมาข้างแล้วตกลงไปไม่ได้เป็นแนวดิ่ง
อ๋อดี ใช่ค่ะ
ตามแรงโน้มถ่วงออกไหม เพราะฉะนั้นเรียกเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่วิถีโค้งแน่นอนความเร็วเราต้องพิจารณาทั้งแนวแกน x และแกน y ถูกไหม ใช่ไหม เพราะเราเคลื่อนที่เป็นไงเมื่อมันโด่งมันทำมุมทีต้ากับแกน x ไหม ถูกไหม ทำมุมทีต้าเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ที่ออกเฉียงๆแบบนี้มันมีเวกเตอร์องค์ประกอบตามแนวแกน x และแกน y ไหม มีไหม เรียนเวกเตอร์มาแล้วใช่ไหม เยี่ยม เพราะฉะนั้นความเร็ววันนี้เราจะหา แน่นอนมันเป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile หรือการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งเรามาดูการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง อันนี้เป็นแกน x
ไม่เห็น
อันนี้เป็นแกนอะไรคะแกน y ถ้าเราให้มวลตัวนึงเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u เคลื่อนที่เป็นวิถีโค้ง เพิ่มนึกออกไหมเพราะฉะนั้นความเร็วตอนเริ่มต้นตอนนี้เราให้เป็น v0 ความเร็วต้น มันออกเฉียงเห็นไหมมันทำมุมทีต้ากับแกน x เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ความเร็วต้นตัวนี้ มันมีองค์ประกอบทั้งในแนวแกน x และแกน y ถูกไหมคะ ถูกไหมแกน x ตัวนี้จะเป็น v0x แกนนี้จะเป็น v อะไรคะ v0y ก็คือความเร็วต้นตามแนวแกน x แล้วก็แกน y หาได้ใช่ไหม หรือมันไม่เหมือนกับเวกเตอร์ที่เรียน
ไม่เห็น
เวกเตอร์ที่เรียนมันจะเป็นแบบนี้ไหม ตัวนี้ไหมเป็นเวกเตอร์อะไร a เหรอ x y a ลากมาตัดกับแกน x เป็น a อะไรคะ ax ลากมาตัดกับแกน y เป็น a
บ๊ายบาย
y ax ay นี้เขาเรียกองค์ประกอบของเวกเตอร์หรือเวกเตอร์เงาใช่ไหม ใช่ไหม เอาทำไมเงียบจังเลยอ่ะ มันจะบริสุทธิ์ผุดผ่องเกินไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบตามแนวแกน x แกน y เราหาได้ไหม ได้ไหม
ได้
ax เราหาได้จากอะไรคะ a cos theta ถูกไหม
ครับ
ay เราหาได้จากอะไคะ A sin theta ถูกไหม เพราะฉะนั้น v 0กับ a อันเดียวกันไหม อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ v 0 x เราได้เท่ากับ v 0อะไรคะ cos theta v 0 y เท่ากับ v 0 sin theta ใช่ไหม ใช่อยู่แล้วเหรอ เพราะฉะนั้นขณะที่มันเคลื่อนที่เห็นไหมว่าความเร็วมันมีทั้งแนวแกน x และแกน y พอมันย้ายตำแหน่งจากจุดตั้งต้นตรงนี้จุดเริ่มต้นการเคลื่อนที่ พอมาถึงจุดนี้ อันนี้คือเวกเตอร์ความเร็วถูกไหมคะ เป็นความเร็วที่เวลา t ใดๆอยู่เราให้เป็น v ปกติ อันนี้เป็นความเร็วตามแนวแกน x ฝั่งนี้เป็นความเร็วตามแนวแกน y ถูกไหม พอมาถึงจุดสูงสุด อันนี้เป็น vx อันนี้เป็น v อะไรคะ vy ก็บอกถึงจุดสูงสุดความเร็วตามแนวแกน y เท่ากับ0ถูกหรือไม่ ใช่ไหม เหมือนมันหยุดแล้วมันตกต่อนึกออกไหมคะ พอมาอยู่ตำแหน่งนี้เป็นยังไง อันนี้คือ v ที่เวลา t ใดๆอีกเหมือนเดิม ตรงนี้เป็น v อะไรคะ vx ตรงนี้เป็น v อะไรคะ vy แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเมื่อมันมาอยู่จุดนี้ความเร็วตามแนวแกน x จุดนี้มีไหม มี ความเร็วตามแนวแกน y จุดนี้มีไหม มี ในขณะเดียวกันถ้ามันมีความเร็ว ถ้าลากมาตัดกับแกนฝั่งนี้มันก็เป็นการกระจัดหรือระยะทางที่ห่างจากจุดตั้งต้นในแนวแกน x ถูกไหม เราเรียกมันว่าพิกัดตามแนวแกน x หรือเป็น r ถูกไหมพิสัยหรือ length ถูกไหม ขณะเดียวกันเราลากมาตัดแกน y ตำแหน่งตามแนวแกน y จุดนี้มีไหม เราได้ y หรือเป็น h ได้ไหมเป็น height ความสูงถูกไหม เมื่อมันอยู่จุดนี้มันสูงเท่าไหร่ ไกลจากจุดตั้งต้นเท่าไหร่เราหาได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ในวิถีโค้งก็คือการเคลื่อนที่ตามแนวแกน x แล้วก็แกน y ไปพร้อมๆกันถูกไหม ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นไอ้ตำแหน่งการกระจัดและความเร็วตำแหน่งพวกนี้เราหาได้ไหม ได้ง่ายๆ ง่ายยังไง เอามาจาก4สมการการเคลื่อนที่ในแนวตรง ซึ่งเมื่อกี้อาจารย์สำเนียงบอกว่าการเคลื่อนที่มีปัจจัยกี่ตัวนะเข้ามาเกี่ยวข้อง 4 ตัว ตัวแรกเป็นอะไรนะคะ การกระจัด x ใช่ไหม x นี่คือการกระจัดหรือระยะทางตามแนวเส้นตรงถูกไหม มีหน่วยเป็นอะไรนะ ตัวที่2คืออะไรคะ เวลา มีหน่วยเป็นอะไรคะเวลา s s ที่มาจากอะไรคะ second ใช่ไหมตัวต่อไปอะไรคะ ใช้ความเร็วไหมเคลื่อนที่ velocity ใช่ไหม
ความเร็วความเร็ว
ความเร็วใช่ไหมมีหน่วยเป็นอะไรนะ เมตรต่อวินาที อันนี้เขียนเหมือนกัน อันเดียวกันไหม อันนี้กับอันนี้ อันเดียวกันไหม ไม่แยะ อันนี้มันคือเมตรส่วนวินาทีใช่ไหม มันหารย้ายขึ้นข้างบนเลขกำลังติดลบไหม มันคือกำลังหนึ่งใช่ไหม เอามันขึ้นข้างบนก็เป็นเมตรอะไร เมตรลบหนึ่ง อันเดียวกันไหม เดียวแล้วนะ เดียวแล้วนะ เคยเรียนเลขยกกำลังไหม กำลังติดลบตบลงมาข้างล่าง ได้ยินไหมครูคณิตศาสตร์เขาจะสอนอะเคยได้ยินไหม หรือเราไม่ได้เรียนเหมือนกัน คุณเรียนต่างประเทศมา ทันไหมนี้เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเขียนแบบไหนก็ได้นะคะ ได้นะ ต่อไปอะไรอีกเปลี่ยนความเร็วกลายเป็นอะไร acceleration
ความเร่ง
ความเร่งมีหน่วยเป็นอะไรนะ
เมตรต่อวินาทีกำลังสอง
เขียนแบบนี้ได้ไหม
ได้
กำลังติดลบตบมันลงมาอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ค่ะ
ตบมันลงมานะตบหัวมันตกลงมาเลยไม่ต้องเก็บมันไว้ใช่ไหม อันนี้ก็เราจะบอกเราเรียนตอนไหนนะเนี่ยป.4 ป.5 ไหมโอ้เรียนนานเกินลืมอย่างนี้เหรอ ท่องกอไก่ได้ไหม เรียนแต่ มาจุดที่สอง เดินมาแล้วเนี่ยจะเดินจะวิ่งจะคลานเรื่องของมันนะเพราะนั้นตำแหน่งที่หนึ่งเราเนี่ยให้การกระจัดตามแนวแกน x ว่าเป็นอะไรคะ x 1ตรงนี้ก็เป็น x อะไรคะ x 2ในขณะเริ่มต้นเวลาเริ่มต้นเขาเป็น t 1ตรงนี้เป็น t 2ความเร็วตอนเริ่มต้นเป็น v 1ตรงนี้เป็น v ถูกไหม เขาใช้เวลาในการเคลื่อนที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเมื่อเปลี่ยนความเร็วมีความเร่งไหม มีถูกไหมอันนี้เคลื่อนที่ตามแนวแกน x ถ้าเมื่อไหร่ที่เคลื่อนที่ตามแนวแกน y ไอ้หมอนี่ทำยังไงในกอกระโดดตึก กระโดดออกมาจากตึกมาแล้วมายืนอยู่ข้างล่างนี่อย่างเท่ ใช่ไหมเปลี่ยนตำแหน่งไหมตรงนี้เป็นอะไร y 1ตรงนี้เป็น y
สอง
ใช่ไหมถูกไหม เอายังไม่ถึงข้างล่างก็ได้เอาให้มันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวล่างมันจะแหลกสลายโมเมนตัมเยอะ เนี่ยถูกไหมถูกไหมเวลาที่เริ่มต้นเป็น ตรงนี้เป็น t ความเร็วตอนเริ่มต้นเป็นตรงนี้เป็น ถูกไหมความเร่งเร่งตามแรงโน้มถ่วงถูกไหม ลบ g เข้าไปถูกไหมเพราะมันเป็นยังไงคะเขาปล่อยตัวตามสบายไม่มีคนมาตบหัวมันลงนึกออกไหมถ้าตบหัวปุ๊บไม่ตามแรงโน้มถ่วงแล้วนะเพิ่มความเร่งเข้าไปจาก 9.8 บวกเข้าไปอีกถูกไหม ถามกลับ เวลาเราขึ้นลิฟต์ลิฟต์เคลื่อนที่ตามแรงโน้มถ่วงหรือตามความเร่งที่เรากำหนด
แรงโน้ม
เมื่อไหร่ที่มันเคลื่อนที่ตามแรงโน้มถ่วงขึ้นไปปุ๊บตุ๊บเลยนะ เอาไหม ถึงเร็วนะแต่เหลือหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นแนวอะไรคะแนวราบอันนี้เป็นแนวดิ่งใช่ไหม เอาสองตัวนี้มารวมกันกลายเป็นตัวโน้น คราวนี้รวมสามตัวนี้เป็นอะไรเป็นวงกลมยังไม่ถึงยังไม่ต้องเรียนเราเรียนในทฤษฎี แลบเราถึงแล้วเพราะนั้นในการเคลื่อนที่สองแบบเนี่ยเราหาไอ้สี่ตัวแปรนี้ได้ไหม ได้ไหม ได้จาก5สมการดังนี้ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เวลาเริ่มต้นเราให้ t 1เท่ากับอะไรคะเท่ากับ t เฉยๆ t 0นึกออกไหมถ้าเริ่มต้นที่0วิตรงนี้ก็จะเป็น0ถูกไหม ความเร็วตัวนี้ความเร็วเริ่มต้นเราให้เป็น v อะไรคะ v 0นึกออกไหมมันเริ่มต้นที่0อะไรก็แล้วแต ที่เริ่มต้นเราให้เป็นศูนย์เพราะนั้นเป็นความเร็วเริ่มต้นเหมือนตัวนั้นถูกไหม เราต้องการหาอะไรคะ หาความเร็วที่เวลา t ใดๆ v หรือความเร็วปลายจะได้ v เท่ากับอะไรคะ v 0บวกด้วย at หนึ่งสูตรแรก สูตรที่ 2 v กำลังสองเท่ากับ v 0กำลังสองบวก 2 ax ถ้าเป็นการเคลื่อนที่ตามแนวแกน x ถ้าเป็นการเคลื่อนที่ตามแนวแกน y เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็น y หรือ h โอเคไหมคะ เป็นความสูง ตัวต่อไปจะได้ x เท่ากับอะไรคะ v 0 t บวก1ส่วน2 at กำลังสอง ตัวที่ 3 จะได้เป็นอะไรคะ x เท่ากับ v 0บวก v ส่วน2คูณด้วย t ตัวสุดท้ายจะเป็น x เท่ากับ vt ในกรณีที่ความเร่งมีค่าเป็นไงคะ คงที่ใช่ไหม ถ้าสมการเนี้ย อันเนี้ยแกน x เขียนไว้ ของไอ้หมอนี่ ใช่ไหม คราวนี้ถ้าเป็นของไอ้หมอนี่ล่ะ สูตรเดียวกันเด๊ะเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นแกน y นักศึกษาเปลี่ยน a ให้เป็นอะไรคะ
H
a จะเท่ากับลบ g เพราะ y เรากระโดดตามแรงโน้มถ่วงนึกออกไหม ความเร่งเราจะเปลี่ยนจาก a เป็น g ทันที เห็นไหมทำไมเป็นลบ g อาจารย์สำเนียงก็ขึ้นเป็นบวก y ลงเป็นลบ y นึกออกไหมคะ อยู่ตามแกน คราวนี้สูตรนี้เปลี่ยนไหมจำแค่4 5สูตรนี้พอ พอเปลี่ยนเป็น y ปุ๊บเปลี่ยนจาก a เป็นอะไร เป็นลบ g เทอมนี้ก็จะได้ v เท่ากับ v 0ลบด้วยอะไรคะ gt ง่ายไหม ง่ายไหม ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ v กำลังสองเท่ากับ v 0กำลังสองลบด้วย2อะไรคะ gy หรือ gh ใช่ไหม เพราะมันเป็นแกน y ถูกหรือไม่ นักศึกษานะจะสอนเร็วเพราะว่าเราต้องไปแบบแรปไป slow life ในที่สุดหนึ่งนะคะ ติดมากๆว่ามันมาจากไหนไปถามอาจารย์ทัศนี พอคราวนี้หาตัวนี้เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมสมการนี้ เปลี่ยนจาก x เป็นอะไร y เท่ากับ v 0 t ลบ1ส่วน2 gt กำลัง2เพราะ a ตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นอะไรคะ g ลบ g อย่าลืมว่าสมการนี้เป็นการตกอย่างอิสระนะ ถ้าโยนขึ้นนี่เป็นบวก g นะ นึกออกไหมเพราะ g มันสวนทางนึกออกไหม มีสองแบบนะ ปล่อยวัตถุตกกับเราโยนมันขึ้นไปแล้วมันตกกลับ ตอนที่โยนให้คิดเป็นบวก ตอนลงให้คิดเป็น โอเคไหม ง่ายไหม ไม่ต้องเอายาก สอนให้ยากก็ยาก สอนให้ง่ายก็ง่าย สอนซับซ้อนหน่อยก็ใส่เวกเตอร์เข้าไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น y เท่ากับอะไรคะ v 0บวก v ส่วน2ใช่ไหม คูณด้วยอะไรคะ t อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ปกติ y ไม่ค่อยมี ง่ายไหมสี่สูตรสมการเนี้ย ง่ายไหม จำแค่ตัวเดียวแล้วเปลี่ยนทั้งเซตได้หมดเลย คราวนี้ถ้าเป็นวิถีโค้งล่ะสำเนียง ก็เปลี่ยนไอ้ v 0พวกนี้ไงคะ อันเนี้ย v 0มันอะไรคะ ความเร็วมันขนานกับแกนถูกไหม ถูกไหม เราไม่คิด ถูกไหมเพราะว่ามันทับแกนเลยเวกเตอร์ถูกไหมมันมีแกนเดียว เมื่อไหร่ที่มันออกเฉียงๆแบบนี้ v 0เปลี่ยนไหม เปลี่ยน ถ้าความเร็วตามแนวแกน x v 0ตัวนี้เราจะแทนด้วย v 0อะไรคะ ตรงนี้ก็ได้ v 0อะไรคะ cos theta ถ้าเป็นแกน y จะเป็น v 0อะไรคะ sin theta ง่ายไหม easy easy ซึ่งวันนี้เราจะมาหาค่าความเร็วตามแนวแกน x และ y ของการเคลื่อนที่ตัวนี้ ล้อจากสมการนี้ ล้ออย่างนั้นเข้าไปเรียนในฟิสิกส์หนึ่งนะ เรียนอันนี้มันจะไม่จบแบบเรา ตอนไปเรียนทฤษฎีกรุณา y จำไว้อย่างหนึ่งการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง ความเร็วตามแนวแกน x จะเท่ากับความเร็วต้น v 0เท่ากับ vx นึกออกไหมคะ เพราะเป็นการเคลื่อนที่ในความเร็วตามแนวแกน x มีค่าคงที่ ไม่เปลี่ยนความเร็วตามแนวแกน x นึกออกไหมคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือความเร็วตามแนวแกน y เปลี่ยนจากอะไรคะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนหยุด หยุดแล้วเป็นไงคะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนึกออกไหมคะ ตกปุ๊บมีหลายกรณีค่อยเรียนอีก ตกปุ๊บหยุด v สุดท้ายเท่ากับ0ตกแล้วกระเด็นเท่ากับ0ไหม หาได้อีกที่กระเด็นกระเด็นไปด้วยความเร็วเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาความเร็วต้นแล้วก็ความเร็วสุดท้ายของการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งเขาบอกการเคลื่อนที่วิถีโค้งเราเคลื่อนที่ด้วยมุมที่แตกต่างกันถูกไหม ถูกไหมเหมือนเราโยนอะไรสักอย่างถ้าเราทำมุมกับอะไรคะ กับแกน x ที่มีค่าน้อยๆมุม10ถูกไหมตกประมาณนี้15ไปไกลขึ้นถูกไหม ถูกไหม25ใช่ไหม30ใช่ไหม45มาลงตรงนี้ประมาณนี้ พอ60เป็นยังไง60เป็นยังไง เริ่มวนกลับมาแล้วนึกออกไหม70 80 90ลงที่เดิมใช่ไหม เคยไหมลองไหมโยนลูกเหล็กขึ้นตรงๆหัว90องศาถูกไหมมันลงไกลไหม
โอ้ อืม
ไกลไหมตอนขึ้นอะไกลตอนลงไกลไหมไม่ไกลจากจุดตั้งต้นซ้ำที่เดิมนึกออกไหมคะ
ไม่ ไม่ ตกใส่หัว
นี่คือการเคลื่อนที่แบบนี้เพราะนั้นเขาบอกว่ามุมที่ทำให้เคลื่อนที่ที่มีความเหมาะสมในการเคลื่อนที่ตามแนวแกน x แล้วไปได้ไกลที่สุดคือมุมอะไรคะ มุมไซน์2ทีต้าที่มีค่ามากสุดมุมไซน์ที่มากสุดคือไซน์เท่ากับอะไร ไซน์ที่มีค่ามากสุดไซน์เท่ากับเท่าไหร่คะ แยกแยะตรงนี้ ถามแล้วแดกแอร์ตลอด เป็นไงคะเท่ากับเท่าไหร่คะ
สายไหม
เท่าไหร่คะ
ไม่รู้
เท่ากับ1ใช่ไหม เพราะไซน์40เท่ากับ1นะ
อย่า อย่าหาทำขอร้อง
ยากเหรอ
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดตรงหน้าห้องพักอาจารย์วิศวกรรมโยธาจะมีรูปวงกลมที่มีมุมหมดเลยอยู่ในนั้น เหมือนจะแวบๆใช่นึกออกแล้วเห็นไหมเดินผ่านไหม เหลือบตาดูไหม
ไม่เห็น
เหมือนจะมีงบมุมเลยนะเห็นไหมเขาเขียนไว้เลยว่าคอสไซน์มุมเท่านี้
ลบหนึ่งหรือหนึ่ง
อ๋อ
เห็นหรือยังคิดภาพออกยัง
หนึ่งเหรอ
โอ้มันอยู่ใน
โห 90
เพราะสำเนียงเคยถามเฮ้ยอันนี้ทำไว้ทำไมวะเขาบอกอ๋อพี่เวลาเด็กเดินผ่านจะได้ผ่านหูผ่านตาไงอ๋อ
แล้วมัน แยกเป็นสี่อัน
เป็นด้วยประการฉะนี้ ผ่านไหม มันผ่านของสำเนียงคนเดียวนะ ปีหนึ่งไปไม่เกิน2 ครั้งยังผ่านเลยมึงเดินอยู่ทุกวัน
ผ่านไหนวะไม่ได้สังเกตเลย
ไม่ไปเลย ไม่ไปเลยเหรอ
ที่ไหนอ่ะ
คราวนี้มุมไซน์ที่สูงสุดคือไซน์เท่ากับ1ไซน์อะไรเท่ากับ1อะไซน์มุมอะไรเท่ากับ1
ไม่รู้ 90 90
ไซน์อะไรเท่ากับ1ถามยากแยะ
90 90นะ
ไม่สูงก็90แล้ววะ
90ค่ะ90 90ค่ะ90
ถามยากคือเหนื่อยใจแทนเลยไปเรียนฟิสิกส์โดนว่าบ้างไหม
เอาคะแนนมาแลกสิจ้ะ
เอาจริง เงียบแบบนี้หรือเปล่า
เงียบค่ะ
90เพราะฉะนั้น2ทีต้าเท่ากับ90คือมุมที่ยิงไปได้ไกลสุดถูกไหม ถูกไหมทีต้าเดียวก็จะเท่ากับ90หาร2คือมุมทีต้าเท่ากับเท่าไหร่คะ บางคนตอบมุมอะไรยิงไปได้ไกลที่สุดตอบได้45ถาม45มาจากไหนตอบได้ไหมเนี่ยมาจากนี้เข้าใจไหม45เพราะนั้นมุม45จะไปไกลแล้วทำไมมุม45ยิงแล้วไปไกลสุดมีเหตุไหมเพราะนั้นเมื่อมุม45ยิงแล้วคุณวัดระยะ x ก็ไม่ไกลสุดนะ ถูกไหมในการทดลองของวันนี้ ไกลสุดไม่พอเหตุผลที่มันไปไกลสุดแสดงว่ามันยิงด้วยมุมที่เหมาะสม1 2แสดงว่ามันต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้นเป็นยังไง มากกว่าเพื่อนถึงไปไกลถูกไหม ถ้าเราออกตัวเร็วไปไกลไหม ไกลถ้าความเร็วต้นมันมากความเร็วสุดท้ายมากไหม มากวันนี้เราจะคำนวณเพราะฉะนั้นถ้า x มาก2ตัวนี้มากตามนะ เพราะถ้าเมื่อไหร่มึงวิ่งสโลว์จะไปไกลไหม ไม่ไกลคือหลักความเป็นจริงถูกไหม
ไม่
วันนี้เราจะคำนวณหา2ตัวนี้จากการวัดระยะ x โอเคไหมคะ
เอาแค่ระยะ x เนาะ
เสร็จแล้วการทดลองที่3อ่ะ เราก็มาเปรียบเทียบว่าเรายิงที่มุมแตกต่างกันเนี่ยระยะที่เราวัดได้เนี่ยมันเป็นยังไงมุมไหนที่ยิงแล้วไปได้ไกลสุด ไกลเนี่ยต้องความเร็วต้นเยอะด้วยนะเวลาคำนวณความเร็วต้นทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกันแล้วก็ทำเป็นสรุปในการทดลอง เรามาดูของจริง ลุกมาก่อนการทดลองอันดับแรกไม้บรรทัดหรือตลับเมตรได้ อันนี้เรียกชุดเครื่องยิง projectile ชุดนี้ไม่แพง 85,000มันเป็นระบบไฮดรอลิกมันมีความ
ฮะ
critical ของมันอยู่คือมันอันตรายแต่ไม่ถึงชีวิต ย้ำนะ2กระดาษเห็นไหมคะกระดาษ A4 แล้วก็กระดาษ Copy 2ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรเวลาเรายิงกระสุนปืนให้ไปตกแล้วมันจะไปสแตมป์ที่ Copy ที่ลงไปที่นี่แล้วเราจะวัดระยะตกได้นึกออกไหมคะเพราะเราไม่สามารถนั่งทางในได้ว่ามันตกตรงไหน พอวัดเสร็จเราต้องกาทิ้งนะ เพราะถ้าไหลมันวงกลมตัวที่2ไปตกในวงกลมอีกเลือกไม่ถูกอีกเข้าใจไหม อันนี้เราจะปิดเพื่อความพร้อม ปิดกระดาษก๊อปปี้มันจะเปิดสลับกันนะคะนักศึกษามันเปิดด้านเดียวกันไม่ได้อย่าไปดันทุลังให้มันเปิด เมื่อเช้านี้ก็ฉีกไปอันนึงแล้วอยากให้มันเปิดด้านเดียวกัน
ปิดพัดลมดิ
คราวนี้การทดลองของเราอันดับแรก อันนี้เครื่องยิง projectile อย่างที่บอกว่ามันมีความอันตรายในการทดลองแต่ไม่ถึงชีวิต ย้ำ เพราะมันเป็นระบบไฮดรอลิก เราจะดึงความแรงที่ระดับ2เห็นไหมคะ เอา2พอนะ มันจะได้ต่อนิ้วได้ ถ้า3มันอาจจะต่อไม่ได้ ไม่กลัว บางคนบอกอาจารย์สำเนียงพูดเวอร์ แรงไหม ไม่ตายแค่กระดูกละเอียด เข้าใจไหม ถ้ารักษาดีๆมันอาจจะต่อได้ เพราะอายุเรายังน้อยอยู่
ยิงไปสัก
หมอทำก็กลัว พอบอกก็กลัวคราวนี้ แรงก็ไม่ได้ใช้เยอะ คราวนี้ชุดเครื่องยิง projectile จะมีที่ปรับมุมแล้วเห็นไหมคะ มุมในเอียงของกระบอกปืน อันนี้ลูกกระสุนปืนนะคะ มี2ลูก คนไหนทำหายเอา F ไปก่อนจนกว่าจะได้มาคืน
โอ้โห
จริงๆ อันนี้ไม่ได้มีราคาค่างวดมากนะ ไม่เกินลูกละ5 บาท แต่มันแลกกับความรับผิดชอบไม่ได้ คราวนี้เราจะปรับมุมยิง สมมุติเราจะปรับมุมยิง เราจะปรับตัวล็อก2ตัวนี้ คนนี้ก็ว่างไหม
มาข้างหน้านี่
เวลาเราจับ อันนี้ให้เราจับลำกล้องด้านบนเห็นไหมคะ แล้วก็ปรับตัวล็อก สมมุติเราจะปรับไปที่ 40 องศา เลื่อนตัวล็อกด้านหน้า จริงๆใช้นิ้วเดียวเลื่อนก็ได้เห็นไหม ผู้หญิงก็ทำได้ สำเนียงก็เป็นผู้หญิงนะ ไม่ได้แปลงเพศ เวลาจะดูเข็มสองข้างมันไม่ตรงกัน ดูด้านนอกแล้วกัน สมมุติปรับที่ 40 ดูด้านไหนดูด้านนั้นตลอด แล้วก็เอาตัวล็อกด้านหลังมาเห็นไหมหมุนนิ้วเดียวก็ได้เนี่ย เอามาล็อกไว้ล็อกหน้าหลังเพื่อให้ไม่ให้มันขยับมุมนึกออกไหมคะ เห็นไหมไม่เป็นอะไร แค่อย่าเอามือมาไว้บริเวณนี้ ไม่ตายแค่กระดูกละเอียด ย้ำ เสร็จแล้วเราจะทำการใส่ลูกกระสุนปืนไปที่ปลายกระบอกปืน projectile เสร็จแล้วเราจะวัดความสูง วัดความสูงของพื้นโต๊ะกับปากกระบอกปืนเป็นระยะ y ที่เราบันทึกในผลการทดลองเห็นไหมคะ ในตารางเห็นไหมคะ เราจะวัดเอาไม้บรรทัดตั้งฉากแล้วเล็งไปที่กึ่งกลางกระบอกปืนเห็นไหมคะ กับลูกปืนเห็นไหมคะ สมมุติอันนี้เราได้อยู่ที่9เซนเราก็ลงเป็นระยะ y ที่9เซน ในตารางมันให้ลงเป็นเมตรนะคะ ลงดีๆ บันทึกเป็นค่า y บันทึกเสร็จแล้วเราก็จะทำการยิงกระสุนปืนเพื่อหาจุดตก เราใช้มือขวากดที่ลำกล้องด้านบนด้านบนนะคะ อย่ามายุ่งวุ่นวายกับตรงนี้ มือซ้ายเราจะดึงสลักขึ้นแรงๆ ไม่หัก ถ้าเราทำถูกมันจะไม่มีสิทธิ์โดนเลย ลำกล้องจับด้านบน เอามือซ้ายจับได้ไหม ได้แต่ว่ามันฝืนธรรมชาติไหม เข้าใจใช่ไหม มีแย้งแววตามันแย้ง ดึงสลักขึ้น เก็บลูกกระสุน คราวนี้เรามาดู เรารู้แล้วว่ามันมีจุดตกใช่ไหม เห็นไหมคะ มันจะสแตมป์เป็นจุดสีน้ำเงิน
อ๋อ
เห็นไหม เสร็จแล้วเราดึงความแรงกลับมาที่ระดับ2เหมือนเดิม เราใช้ความแรงระดับ2นะคะ ถ้าใช้ระดับ3มันจะอัดไฮดรอลิกแรงเกินไป มันอาจจะต่อนิ้วคืนไม่ได้ ถ้ามันเกิดเหตุสุดวิสัย 2พอนะคะ ย้ำ2นะคะ ให้มันโผล่ออกมาปล้องหนึ่ง โอเคไหม เสร็จแล้วเราดึงความแรงกลับมาที่ระดับเดิม เราก็จะทำการวัดจุดตก คุณใช้ตลับเมตรนะ แต่อาจารย์สำเนียงจะใช้อันนี้เพื่อให้นักศึกษาดูเฉยๆ วัดจุดตกของลูกกระสุนกับปลายกระบอกปืนที่เราเล็งลงไปเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เราก็วัดว่ามันตกอยู่ที่สมมติ 84.5 วัดเป็นระยะ x เห็นไหมคะในตาราง โอเคไหม ได้ x เสร็จแล้วเราก็คำนวณหาความเร็วต้นและความเร็วปลายแล้วก็เปลี่ยนมุม ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนมุมต้องวัด y แล้วก็ค่อยยิงแล้วค่อยดึงกลับมาวัด x โอเคไหมคะ เปลี่ยนมุม สมมติเปลี่ยนมุมก็เหมือนเดิมเลื่อน ปรับมุมมาอยู่ที่ สมมติเริ่มที่ 10 องศา ล็อกหน้าล็อกหลังไว้ เราใช้นิ้วเดียวเลื่อนก็ได้นะ เราเก่ง แต่เราอย่ามาวุ่นวายบริเวณนี้ก็พอ โอ้ผู้ชายถ้าไม่อยากเกณฑ์ทหารก็ได้นะ นิ้วกุดนี่ได้เลยนะ เผื่อเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พอเราได้เสร็จเราก็ดึงความแรงมาที่ระดับ2ให้โผล่มาปล้องนึงเห็นไหมคะ เขาจะมีกากบาทแต่มันลบแล้วนะ เพราะเครื่องนี้ซื้อมาตั้งแต่ปี 39
ยังไม่เกิด
ใช่ไหมใครเกิดก่อนกัน
ยังไม่เกิด
เครื่องเกิดก่อนอีกเหรอ
ใช่
สุดยอดคารวะรุ่นพี่เลย เสร็จแล้วปรับมุมเสร็จวัดความสูง วัดความสูงเสร็จยิงนึกออกไหมคะ ยิงเสร็จดึงกลับมาที่ความแรงระดับเดิมเพราะการวัดทุกครั้งนักศึกษาต้องถอยปลายกระบอกออกปืนมาที่เตรียมพร้อมนึกออกไหมคะ ถึงวัดจุดตกได้ พอวัดเสร็จแล้ว ดินสอให้หน่อย สมมติว่าเสร็จแล้วเมื่อกี้ x เสร็จแล้วก็ต้องกากบาทออกนะ เพราะไม่งั้นเป็นไง จุดต่อไปมันจะได้ไม่สับสนโอเคไหม อย่ามากลมนะ กลมเมื่อไหร่มันมาลงนี่อีกจุดหนึ่งจะเลือกตัวไหน เข้าใจไหม พอบอกอย่ากลมก็อย่ากลม เสร็จแล้ว คราวนี้เลือกกลุ่มที่1 2 3 จะได้ไม่ต้องลอกซีสุวะ
แสดงว่าได้เขียนไหม
โอเคไหม คราวนี้ตัวแทนกลุ่มละ1คนมา